นักเรียนทำความเคารพ สวัสดีค่ะคุณครู โอเคนะคะเราก็มาเจอกันอีกนะคะในคาบนี้ ซึ่งในคาบนี้เนี่ยคาบที่แล้วคุณครูบอกไปแล้วว่าในคาบนี้เนี่ยคุณครูให้เราไปดูอะไรมาคะ ข่าวต่างๆข่าวที่เกี่ยวข้องกับชีวิตประจำวันของนักเรียนนะคะว่ามีข่าวอะไรบ้างนะคะลูก น้องชมพู่ ข่าวน้องชมพู่น้องชมพู่ทำไมคะ ได้เสียชีวิตนะคะเดี๋ยวเราจะมาพูดคุยข่าวกันนะคะแต่ก่อนที่เราจะมาพูดคุยข่าวกันนะคะคุณครูอยากให้เราเนี่ยคุณครูจะให้เราช่วยกันคิดนะคะตามกลุ่มนะคะแล้วก็เดี๋ยวคุณครูจะแจกกระดาษนะคะแล้วก็เราเนี่ยคุณครูจะให้เวลาข้อละ5 วินาทีนะคะในการที่ช่วยกันคิดนะแล้วก็เขียนลงไปในกระดาษนะลูกนะ ช่วยกันคิดว่าเป็น สำนวนอะไรค่ะ4 พยางค์ค่ะ ดูว่ามันคืออะไร เขียนเลยค่ะ3 เข่ง 100นะคะ มันเกิดอะไรเกิดขึ้นเห็นไหมลูก เขาขีดกากบาทที่หน้ากากบาทที่พุงนะคะแล้วเขาขีด เครื่องหมายถูกที่ตรงไหน เบาๆเบาๆค่ะ
ไม่ได้ไหมนะ
เขาทำอะไรเขาทำอะไรกับตรงนั้น ต่อไป อันนี้น่าจะง่ายอันนี้ง่ายที่สุดเลยเขาทำอะไร ตัวอื่นแตกต่างจากตัวอื่นอย่างไรลูก ที่มันอยู่ในเกม อะไรคะแต่ในสมัยก่อนเป็นชิงร้อยชิงล้านนะคะจะไม่ผิดนะ
ตอนนี้เวทีมันเวทีเปา
ใช่เวทีเวทีทอง ต่อไปนี่ตีราคา นะคะต่อไป ถูกทุกข้อ นักเรียนเห็นไหมลูกมันจะขีดที่ข้อหมดเลยข้อเลยเห็นไหมคะ แต่ว่าถ้าสมมติ ต่อไปค่ะลูก
ดอก
วงดนตรีอย่างอื่นก็วงไหมไม่วงนะคะ
ดอกคืออะไรครับ
พริกชี้ฟ้า พริกชี้ฟ้านะคะเพราะพริก ชี้ฟ้าเห็นไหมคะสีฟ้าเลยนะคะต่อไป ดู ใบเห็นไหมคะทุกคนมานั่งดูจ้องดูใบกันหมดนะคะต่อไปค่ะ กำแพงกำแพงเพราะกำแพงที่สุดค่ะต่อไปค่ะ
ไก่แก่แม่ปลาช่อน
ไก่แก่แม่ปลาช่อน ต่อไปค่ะ อันนี้ขามข้อเดียวแต่ว่าเวลาที่เราพูดเราพูดว่าขามข้อเดียวแต่ว่าที่มะขามข้อเดียวนะคะ คน ทำได้หลายข้อใช่ไหมคะแอปเปิ้ลทำได้หลายข้อแตงโม
ขาม
ต่อไปค่ะไต้หวันนก เราและผลและข้อเท็จจริงตรงกับข้อคิดเห็นจากเรื่องที่อ่านนะลูกนะและวิเคราะห์วิจารณ์แสดงความคิดเห็นโต้แย้งกับเรื่องที่อ่านและเสนอความคิดใหม่อย่างมีเหตุผลความคิดใหม่นักเรียนเสนอได้อย่างอิสระเสรีแต่ต้องภายใต้เหตุและผลของมันด้วยนะลูกนะเหมือนที่ เราอาจจะไม่ได้เห็นข่าวเหล่านี้แล้วนะคะเพราะว่าสื่อออนไลน์เข้ามามีอิทธิพลนะคะหนังสือพิมพ์ก็จะถูกยกเลิกไปนะคะจะไม่ค่อยมีบ้านไหนที่จะซื้อหนังสือพิมพ์มาดูแล้วนะลูกนะทีนี้เอามาดูลูกเห็นไหมคะยกตัวอย่างเสพยาเคขับแหกด่าน อะไรคะ เคนคอสนักศึกษานายแบบอันนี้เห็นไหมลูกเราไม่รู้ว่า เสพยาเคเนี่ยเขาไม่รู้ว่าเสพจริงหรือไม่จริงแต่หัวข้อพาดเสียใหญ่โตเลยนะคะฉะนั้นเมื่อเราอ่านแล้วอย่างหนึ่งก็คือเราจะต้องมีวิจารณญาณในการอ่านด้วยนะคะซึ่งกิจกรรมของคุณครูในวันนี้ก็คือให้นักเรียนเนี่ยลูกได้อ่านในส่วนของข่าวที่เราได้ไป ค้นคว้ามาอย่างน้อยคุณครูได้ให้นักเรียนไปดูแล้วว่าข่าวอะไรบ้างที่ดังอยู่เอาในจังหวัดตรังข่าวอะไรบ้างลูกที่ แม่อะไรคะ ลูกฆ่าแม่นะคะแล้วก็ ลูกฆ่าแม่ฆ่าน้องนะคะซึ่งข่าวเหล่านั้นเนี่ยจะมีอิทธิพลต่อเรานะคะเดี๋ยวคุณครูจะให้เราทำกิจกรรมซึ่งในกิจกรรมนี้นักเรียนจะได้รับซองกิจกรรมมันจะมีใบกิจกรรมใบงานและแบบฝึกหัดแบบฝึกหัดนี้ไว้ทำสุดท้ายนะคะเป็นการประเมินนะคะข้อเท็จจริงและข้อคิดเห็นของนักเรียนนะลูกนะอ่ะทีนี้ คุณครูขอตัวแทน1คนค่ะกลุ่มละ1คนค่ะ
อย่าพอกับแก้ว แก้วแก้ว
แบบฝึกหัดนี้ไม่ทำก่อนเก็บไว้ก่อนค่ะพับเก็บไว้ในซองเลยค่ะ ทีนี้จะมีสองส่วนคือจะมีส่วนของเรื่องให้เรียบร้อยนะคะใช้เวลาภายใน 10-15 นาทีนะคะในการที่จะ สรุปใจความสำคัญมันกล่าวถึงเรื่องอะไรใจความสำคัญนี้นะคะ 2ให้นักเรียนคิดว่าเราเนี่ยจะนำความรู้ที่ได้รับจากข่าวเนี่ยไปใช้ในชีวิตประจำวันได้อย่างไร 3 คือให้เราแยกใน ส่วนใดเป็นข้อคิดเห็นส่วนใดเป็นข้อเท็จจริงให้เราเขียนข้อความที่ปรากฏอยู่ในเนื้อเรื่องของเรานะคะแล้วที่สำคัญแผนภาพความคิดตามจินตนาการหมายความว่าให้นักเรียนลองวาดภาพดูสิลูกว่าเราเนี่ยจะ คือเราจะใช้จินตนาการเนี่ยพออ่านข่าวแล้วอ่ะลูกว่าวาดภาพเหมือนมันจะมีอยู่หนึ่งเรื่องนะคะในเรื่องของ สุดสะเทือนเด็กม.4 ใช้ปืน.38ของแม่ยิงแม่ในส่วนตรงนี้คือให้เราสร้างจินตนาการที่ลูกว่าจากข่าวที่เราอ่านเนี่ยเราจะมีแผนภาพคือคิดจำลองเหตุการณ์หนูจะเห็นใช่ไหมลูกว่า ในส่วนของข่าวที่เราได้ดูเดี๋ยวนี้ไทยรัฐทีวีหรือแม้แต่ช่องอะไรคะช่อง 22 ช่อง 32เนี่ยลูกจะไม่ใช้สถานการณ์จริงจะใช้สถานการณ์จำลองใช่ไหมคะลูกเราลองวาดรูปดูสิลูกว่าสถานการณ์จำลองจากข่าวเนี้ยเราวาดได้อย่างไรแต่อย่างหนึ่งอย่าลืมนะลูกนะการวิเคราะห์วิจารณ์ภายใต้หลักเหตุและผลนะคะไม่เช่นนั้นเราจะไปล่วงละเมิดสิทธิของ คนในข่าวนะคะลงมือทำค่ะลูก อันนี้เก็บก่อนค่ะอันนี้เก็บก่อน อันนี้เก็บก่อนค่ะนะเก็บค่ะ นะเดี๋ยว
ใช้ปืน .38
อันนี้ ทีนี้เราดูซิอันนี้ข่าวสั้นแต่วิเคราะห์ค่อนข้างยากนิดนึงนะคะ ให้เราสรุปใจความสำคัญดูว่ามันเป็นใจความสำคัญเกี่ยวกับเรื่องอะไร จากนั้นดูซิลูกว่าข้อความในนี้มีข้อเท็จจริงตรงไหนมีข้อคิดเห็นตรงไหนนะคะแล้วก็เรานำไปประยุกต์ใช้ในชีวิตประจำวันได้อย่างไร จากนั้นเราก็วาดภาพที่ลูกว่าเหตุการณ์เหล่านี้เป็นอย่างไร จากเนื้อเรื่องนี้เหมือนที่ครูสมมติว่า ลูกฆ่าแม่เห็นไหมลูกวินาทีที่เขาเล่าให้ฟัง วินาทีที่เขาเล่าให้ฟังว่าลูกเนี่ยไปจ่อยิงใช่ไหมคะลูกต้องคิดก่อนแล้วก็เล่าเหตุการณ์เลยว่าในวาดเป็นภาพเลยว่าลูกเนี่ยนั่งพอยิงแม่ยิงน้องเสร็จปุ๊บนั่งสักพักหนึ่งก็คิดเราก็เล่าไปแบบนั้นถ้าเขาไม่ดูจับใจความสำคัญเขา
ที่เคารพและสวัสดีเพื่อนๆทุกคนค่ะ ทั้งนี้ดิฉันออกมานำเสนอ ข่าวเด็กม.4 ใช้ปืน.38 ยิงแม่และน้องสาวม.2
นะคะนักเรียนดูที่ ไมค์แมปของนักเรียนนะคะ โอเคค่ะ นี่ค่ะข่าวนะคะ ข่าวลูกข่าวก็คือนักเรียนดูบนกระดานดู หน้าจอนะคะโทษค่ะ สุดสะเทือนใจเด็กม.4 ใช้ปืน.38 ยิงแม่ที่เป็นผู้จัดการธนาคารยิงน้องสาวม.2 แล้วยิงตัวเองตายตามนะคะรวม3นัดปัญหาคือพ่อ ไปทำงานที่อื่นปัญหาครอบครัวคาดว่ามีปมปัญหาจากปัญหาครอบครัวและเด็กติดเกม อย่างหนึ่งปุ๊บ จากพาดหัวข่าวคุณนักเรียนสังเกตลูกนักเรียนคิดว่าข้อความตรงจุดไหนลูกที่เป็นข้อคิดเห็น คาดว่าใช่ไหมคะมีปมคาดว่าปัญหาจากครอบครัวและพ่อไปทำงานครั้งแรก ใจความสำคัญสรุปใจความสำคัญให้คุณครูดูค่ะ
ค่ะสำหรับการสรุปใจความสำคัญนะคะ เด็กม.4 นะคะใช้ปืน.38ยิงแม่ของตัวเองซึ่งเป็นผู้จัด ใช้ปืน.38ซึ่งเป็นของแม่ของตัวเองนะคะ ซึ่งเป็นผู้จัดการธนาคารค่ะ ซึ่งมีบาดแผลบริเวณ อกซ้ายและไหล่ขวาเสียชีวิตนะคะ และต่อไปนะคะ เด็กผู้ชายคนนั้นก็ไปยิง น้องสาวของตัวเองนะคะ ซึ่งน้องสาวนั้นอยู่ม.2 ค่ะ มีบาดแผลบริเวณกกหูซ้ายลำคอและหน้าท้องค่ะ และหลังจากนั้นนะคะ ซึ่งด้วยความที่เป็นเด็กด้วยไม่มีอายุยังไม่เกิน 18 ปีนะคะ เลย ใช้ปืนนะคะยิงกรอกปากตัวเองเสียชีวิตค่ะ สาเหตุนะคะ น่าจะมาจากว่าเด็กติดเกมปัญหาของครอบครัว แล้วก็ไม่อยากให้พ่อไปทำงานไกลๆค่ะ
ค่ะไปค่ะ
ประเด็นในการแสดงความคิดเห็นนะคะข้อเท็จจริงค่ะ เด็กม.2 มีบาดแผลบริเวณ กกหูซ้ายลำคอและหน้าท้องรวม3 นัดค่ะ 2นะคะเด็กม.4 ยิงกรอกปากตัวเองตรงมุมหัวเตียง ลักษณะนั่งพิงมือกำปืนค่ะ3นะคะแม่เป็นผู้จัดการธนาคารออมสินสาขาสนามกีฬาตรังมีบาดแผลบริเวณอกซ้ายและไหล่ซ้ายค่ะ ประเด็น ความคิดเห็นนะคะน่าจะเกิดจากความเครียด2น่าจะเกิดจากครอบครัว3น่าจะไม่อยากให้พ่อไปทำงานต่างจังหวัด และ4ลูกชายน่าจะมีพฤติกรรมติดเกมยิงในโทรศัพท์ค่ะ
โอเคค่ะ
สองยอมรับความจริงทุกๆสถานการณ์สามผู้ปกครองไม่ควรให้บุตรหลานรู้เกี่ยวกับ ที่เก็บอาวุธ
ค่ะ โอเคค่ะใครมีข้อเสนอแนะที่แตกต่างจากกลุ่มนี้ไหมลูก ไม่มีนะคะ
ข้อเท็จจริงคือสิ่งที่เกิดขึ้นจริง
สิ่งที่เกิดขึ้นจริงพิสูจน์ได้เหมือนข้อเท็จจริงวิทยาศาสตร์ความรู้ทางวิทยาศาสตร์ต่อไปลูกข้อคิดเห็นคืออะไรคะ
คือการแสดงความคิดเห็น
โดยเอาอะไร โดยเอาความคิดของเรามีคำว่าคาดว่า น่าจะมักจะ อาจจะสมมุติขึ้นมาลูกโอเคถูกต้องลูกทีนี้การวิเคราะห์วิจารณ์นะลูก มีการวิเคราะห์วิจารณ์เมื่อกี้เราวิเคราะห์วิจารณ์ไปแล้วว่าอะไรคะไม่ควรที่จะ ให้เด็กรู้ที่ซ่อนเกมไม่ควรที่จะ ให้เด็ก ที่ซ่อนปืนแล้วไม่ควรให้เด็กเล่นเกมที่เป็นเกมยิงเนาะ
ให้เด็กยอมรับความจริงให้ได้เวลาแพ้
ให้เด็กยอมรับความจริงให้ได้เวลาแพ้นั่นคือการวิเคราะห์ออกมาว่าน่าจะมาจากสาเหตุอะไรนั่นคือและวิจารณ์แต่การวิเคราะห์วิจารณ์นั้นต้องอยู่ภายใต้ของ
ละเอียด
หลักเหตุและผลนะคะทีนี้สุดท้ายค่ะลูกวันนี้นักเรียนหยิบไปแบบหัดขึ้นมาค่ะแบบหัดขึ้นมา10 ข้อ จริงๆแล้ว10 ข้อนี้ใช้เวลาไม่เกิน5กลุ่มไหนเสร็จก่อนส่งครูเลยค่ะ เสร็จแล้วนะคะโอเคค่ะ ครูภาษาไทยต้องมีลายมือสวย ข้อคิดเห็นจริงๆไหมคะอาจจะจริงหรือไม่จริงก็ได้ค่ะต่อไปค่ะฝันว่าเครื่องบินตกบ้านใครบ้านนั้นจะมีคนตาย ข้อเท็จจริงหรือข้อคิดเห็น
เห็น
ทำไมถึงคิดว่าเป็นข้อคิดเห็น
เพราะว่ามันเป็นแค่
ไม่มีอะไรอ้างอิง
ไม่มีอะไรที่มาพิสูจน์ได้ว่าเป็นจริง
จริงโอเคถูกต้องค่ะจมูกข้าวมีสารอาหารเช่นวิตามิน B วิตามิน E โพแทสเซียม
ข้อคิดเห็นข้อเท็จจริง
ข้อเท็จจริงเพราะว่ามันมีหลักฐานทาง ปลาทะเลมีสารไอโอดีนป้องกันโรคคอพอก ข้อเท็จจริงค่ะ ข้อคิดเห็นเพราะ อาจจะ
จะทำได้เป็นคนดีได้
ได้หรือไม่ได้ก็
เรื่องของเขา
เป็นไปได้นะคะไม่เอาเรื่องของเขาต่อไปค่ะลูก
พ่อเป็นหมอลูกเกิดมาต้องเป็นเก่ง
จริงไหมคะ ข้อคิดเห็นพ่อเป็นหมอลูกอาจจะเป็น หรือว่าเป็นอะไรก็แล้วแต่เป็นโจรมีไหมคะ ลิลิตองค์การแช่งน้ำใช้ในพิธีศรีสัจจปางข้อเท็จจริงนะคะเป็นความ
ชนชาวจีนเป็นชาติที่ขยันในโลกข้อคิดเห็น
ข้อ คิดเห็นค่ะลูกชาวไทยก็อาจจะขยันได้ เท็จจริงหรือข้อคิดเห็น ข้อเท็จจริงนะคะใครได้10 คะแนนเต็ม
ของเพื่อน
ของ